เผ็ดเนื้อ นี่ ดูดิมีมะเขือที่เราชอบด้วย ยอด อื้อหือ ยอดอร่อยมากอะ อื้อหือ พี่สาวเอามาให้ตั้งแต่ มาให้จาก ที่ทำงานนะ ที่ทำงานเขา เวลาเลิกงานเขาจะให้กับข้าวกลับบ้าน คนละหนึ่งถุง วันนี้เขาให้มา เมนูเด็ดเลยมันเนี่ย เพชรบูรณ์ก็ เพชรบูรณ์บ้านผมก็ เมืองแร่ เมืองแร่ทองคำชาตรี กระชาย กระชายก็อร่อยกันนะกระชาย